สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพามาแกะกล่องนะครับ ตัว พัดลมนะครับ เป็นพัดลมแบบหนีบนะครับของ DIY นะครับ ตัวนี้ ผมเอามาแกะเทียบกับตัวของน้องคนหนึ่งนะครับเขาสั่งมาที่เว็บจากเว็บขายออนไลน์นะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ แต่นี่ของ DIY เดี๋ยวลองมาแกะเทียบกันดูนะครับว่า ข้างในจะ มีคุณภาพแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนสเปคเขานะครับก็เป็นพัดลมปรับได้สาม speed นะครับ แล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ใบพัดแข็งแรงแล้วก็สามารถชาร์จกับ usb ได้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อน เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะมีตัวพัดลมนะครับ แล้วก็ แถมสาย usb ให้นะครับ ส่วนที่ชาร์จนะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังนะครับ เสียบมินิ usb เข้าไป แล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาบอกว่ามีแบตเตอรี่นะครับ มันเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แบบ ใช้แล้วแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถหาซื้อทางเว็บออนไลน์แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมว่า work มากแบบนี้ คือมันง่ายกับการ service นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับ เราสามารถเอาไปหนีบกับโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ หมุนได้ หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ เวลาเปิดนะครับ ปุ่มเปิดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ step ที่หนึ่งนะครับ สามารถ flip ขึ้นได้นะครับ step ที่สองนะครับ step ที่สามนะครับ แรงมาก ผมให้ดูเทียบ นี่นะครับ ลมแรงมากๆ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็คือวนปิดเลยนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ แกะสายออกมาแล้วก็ เสียบสายเข้าไปที่ด้านหลัง ไมโคร usb นะครับ อ่าครับ ก็เอาไปไว้ใช้เวลาไปแคมปิ้งนะครับ ถ้าแบตหมดนะครับ หรือยังไงนะ เราก็มี power bank สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นะครับ เขาก็จะชาร์จให้ หรือเปิดไปด้วยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ คืองานนะครับ ผมว่าให้ดูใกล้ๆนะฮะ คือพลาสติกเขาใช้ค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาชาร์จก็มีสถานะไฟชาร์จให้นะครับ สีแดงๆด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของน้องที่รู้จักกันนะครับ เขาซื้อมาแล้วมันพังนะครับ เขาก็เลยเอามาให้ผมนะครับ จริงๆมันดูจากข้างนอกนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ สีสันสวยงาม นี่สีขาวนะครับ แต่หนีบไม่ได้เป็นแบบตั้งพื้นตั้งโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ใช้งานเหมือนกันนะครับสาม step เหมือนกัน แต่ตัวนี้ใบพัดใหญ่กว่านะครับ เทียบกัน ราคาพอกันเลยสองตัวนี้ร้อยกว่าบาท สาม step อันนี้แบตหมดนะครับ step ที่สามไม่ทำงานโอเค ที่ชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้อาการเสียของเขานะครับ ตัวพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ มัน มันไม่ชาร์จ แต่ตัวนี้ผมซ่อมให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ชาร์จแล้วไฟสถานะอยู่ด้านหลัง อ่า ตัวนี้ใบพัดใหญ่กว่า ลมแรงกว่า อ่า เพื่อนๆดูนะครับ ยี่ห้อซูเปอร์อะไรก็ไม่รู้ โอเค ลองเทียบกันดูนะครับ งานถ้าให้ผมให้คะแนนนะครับ ตัวนี้งานดีกว่า ของ DIY ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็พอใช้ได้ สเปคตัวนี้นะครับ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ ก็ ห้าโวลต์เหมือนกันนะฮะ สี่จุดห้า วัตต์ ครับ สรุปนะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็มีข้อเหมือนกันก็คือว่าราคาใกล้เคียงกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง สอง ใช้ไฟ ยู เอส บี ห้า โวลต์ได้เหมือนกัน พอร์ต ไมโคร ยู เอส บี เหมือนกันครับ แต่ว่าข้อแตกต่างคือว่าของ DIY จะเป็นแบบหนีบ สามารถเอาไปหนีบกับอะไรก็ได้ ส่วน Super ก็คือตั้งพื้นอย่างเดียว สอง นะครับ แบตเตอรี่ของ DIY สามารถเปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ง่ายมากๆ ก็ส่วนสุดท้ายนะครับของ Super อาจจะมีขนาดใบพัดที่ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้พัดลมนะครับ ไม่ว่าจะแคมปิ้งหรือเปิดตอนไฟฟ้าดับนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ